บรอกโคลีถามจริง ส่วนฉันได้เมล็ดแทนที่จะเป็นผัก
What?
แล้วฉันต้องทำยังไงกับมัน ฉันไม่รู้เลย ก็แค่ต้องกินมันมั้ง มันเหนียวเกินที่จะเคี้ยวได้อะ
Bingo!
เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันว่าเราจะไปปลูกมัน หยุดโยนดินใส่พวกเราได้แล้ว พอได้แล้ว ฉันต้องขุดลงไปลึกๆ ไม่งั้นมันจะปลูกไม่ได้ แต่เพราะเธอตอนนี้เราเหมือนกำลังอยู่ใต้ดิน และเมล็ดพันธุ์ของฉันด้วย เธอคิดจริงๆเหรอว่ามันจะมีอะไรงอกออกมา เดี๋ยวเราก็ได้รู้ แต่ตอนนี้เธอกินผักได้แล้ว อิวเหม็นเขียวสุดๆ ฉันเกลียดผัก มันไม่มีรสชาติเลย ยังดีนะที่ฉันได้จานไม่ใหญ่มาก ฉันหวังว่าฉันจะเอาอยู่ และฉันต้องดื่มโค้กตามด่วน เร็วเข้า เอากระป๋องมาให้ฉัน ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ มันต้องการความชุ่มชื่น แล้วมันช่วยไหม ช่วยสิ มันกำลังงอกออกมา เป็นไปได้ยังไง เจ๋ง งั้นก็ลองกินสิ กินให้อร่อยนะ ก็ถ้าฉันรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันคงไม่ปลูกมันตั้งแต่แรก ฉันไม่ชอบบรอกโคลี่เลย ไม่ชอบเลย โอ้ให้ตาย